สวัสดี นิดนึงสวัสดีครับพบกับผมนะครับเบิร์ดครับจาก JW Herbal นะครับผลิตภัณฑ์ V4 นะครับวันนี้ V4 Talk ใน EP ที่ 3 เราจะมาพูดในเรื่องของประสบการณ์จริง อาการตาพร่ามัว นั่นคือสัญญาณเตือนของอาการแรกเริ่มของเส้นเลือดตีบนะครับวันนี้เราจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผู้ที่มีประสบการณ์ตรงจริงๆมาแชร์ให้ฟังถึงว่าอาการแรกเริ่มเป็นยังไงต่อมาเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเรียกได้ว่าเรียงร้อยกันทีละ step เลยเพราะว่าใครจะหารู้ไหมนะครับว่า สัญญาณเตือนของโรคเนี่ยมันจะมาจากอาการที่ตาเราพร่ามัวได้ นะครับระหว่างนี้เรารอสัญญาณจาก คุณณัฐพัฒน์นิดนึงนะครับวันนี้เรา คุยกัน คุณณัฐพัฒน์นี่อยู่จังหวัดเชียงใหม่ เดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งนะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ที่เพิ่งเคยได้ชมนะครับว่าผลิตภัณฑ์ V4 ของเรานี้คืออะไรเดี๋ยวเราจะระหว่างรอขออนุญาตเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับ ได้ไหมครับ จริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ V4 เนี่ยครับเริ่มมาจากเนี่ยนะครับข่าวดังในเมื่อสักประมาณ 4 ปีที่ผ่านมาที่ มี ทีมแพทย์เนี่ยได้พูดถึงว่าตัวขิงพุทราจีนเห็ดหูหนูดำเนี่ยช่วยรักษาเส้นเลือดในสมองตีบได้ โดยการนำมาตุ๋น แต่ ข้อเสียของมันหรือว่าอุปสรรคในการตุ๋นมันก็มีก็คือว่า เราต้องใช้เวลานานกว่า4ชั่วโมงนะครับหรือบางคนอาจจะไม่มีเวลาในการตุ๋นหรือบางคนอาจจะไม่สะดวก ในการที่จะต้องไปหาซื้อทั้งขิงเองพุทราจีนเอ่ยเห็ดหูหนูดำเอ่ยแล้วไซซิ่งหรือว่าคุณภาพขนาดไหนที่ เขาเรียกว่าดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือ หลายๆคนก็อาจจะไม่มั่นใจถึงว่า สารพิษเจือปนในวัตถุดิบเนี่ย เขาเรียกได้ว่าควบคุมได้ยากและที่สำคัญก็คือว่าขาดงานวิจัยรองรับ นะครับก็เลยเป็นที่มาของที่ทีมงาน JW Herbal เราสนใจแล้วก็เลย ผลักดันเข้าสู่ งานวิจัยนะครับ อย่างตัว ขิงพุทราจีนเห็ดหูหนูดำเองเนี่ยหลายๆท่านคงจะทราบดีอยู่แล้วว่า เป็นสมุนไพร นะครับอย่างตัวขิงเนี่ยอย่างช่วงนี้ข่าวโควิดนี่มาก็จะสังเกตได้ว่าขิงเนี่ยก็เข้ามามีบทบาทเพราะว่าตัวขิงเองเนี่ยก็จะช่วยต้านการอักเสบนะครับ มีสารต้านอนุมูลอิสระและที่สำคัญก็ยังช่วยต้านการแข็งตัวของหลอดเลือดนะครับพุทราจีนเองก็เหมือนกันเสริมสารต้านอนุมูลอิสระเสริมการทำงานของเซลล์รวมถึงเห็ดหูหนูดำช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์แล้วก็เพิ่มการทำงานของหลอดเลือด นะครับก็3ตัวนี้ก็เป็นวัตถุดิบหลักที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ V4 นะครับ ซึ่งตัว ผลิตภัณฑ์ V4 เนี่ยเราผ่านงานวิจัยจากมหาลัยเชียงใหม่นะครับคณะแพทยศาสตร์แล้วก็คณะเภสัชศาสตร์นะครับที่มหาลัยเชียงใหม่โดยใช้เวลากว่า3ปีซึ่ง จากงานวิจัยเนี่ยก็ได้พบว่าตัวผลิต ส่วนประกอบที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ V4 เนี่ยนะครับก็อุดมไปด้วย antioxidant นะครับซึ่งมี ส่วนประกอบอื่นที่มีประโยชน์รวมถึง จากงานวิจัยพื้นฐานเนี่ยก็พบว่าตัว คุณสมบัติมันเนี่ยช่วยปกป้องป้องกัน โรคโดยเฉพาะโรคทางหลอดเลือดเช่นโรคหลอดเลือดสมองแล้วก็โรคหลอดเลือดหัวใจนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของผลิตภัณฑ์ของเรา V Flow by JW Herbal นะครับ สำหรับตัว ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น2รูปแบบ อย่างทางขวามือก็จะเป็นตัว Herbal Drink ซ้ายมือก็จะเป็นตัวแคปซูลก็เหมาะกับช่วงวัยที่ต่างกัน นะครับอย่างตัว ชงดื่มอย่างกล่องด้านนี้ครับตัวชงดื่มก็จะเหมาะกับผู้ที่เขาเรียกว่ามีอาการแล้วก็ต้องการการดูแลแบบเร่งด่วน ขออนุญาตพี่ณัฐพัฒน์มาแล้วขออนุญาต สวัสดีครับพี่ณัฐพัฒน์
ครับผม ครับสวัสดีครับ
พี่ณัฐพัฒน์อยู่ที่
ได้ยินแล้วเหรอครับ
ได้ยินชัดเจนครับ พี่ณัฐพัฒน์อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ใช่ไหมครับ
ครับอยู่เชียงใหม่ครับ
เป็นยังไงครับวันนี้อากาศดีไหมครับฝนตกไหมครับฝนตกไหมครับ
ไม่ตกครับเชียงใหม่ฝนไม่ตก
อ๋อแสดงว่าอากาศน่าจะดีเนาะ หลายๆคนน่าจะหลังจากคลายล็อกแล้วก็น่าจะเริ่มไปพักผ่อน
ครับ
วันนี้อยากให้พี่ ณัฐพัฒน์เล่าให้ฟังนิดนึงหลังจากที่ได้พูดคุยกันก่อนหน้านี้ว่าของเคสของพี่ณัฐพัฒน์เนี่ยเส้นเลือดตีบที่คอใช่ไหมครับผม
ครับ ที่ก้านคอขึ้นไปสมองอะครับ เป็นเส้นเลือดใหญ่ ตรงบริเวณด้าน ต้นคอ
อ๋อครับผม อย่างที่ได้คุยกันเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าพี่ณัฐพัฒน์บอกว่าเป็นความโชคดีบนความโชคร้ายยังไงครับไหนขยายความให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงครับ รวมถึงอาการแรกเริ่มของโรค
ก็คือ
เป็นยังไงครับผม
โชคดีที่เจอสาเหตุก่อนว่าเป็นเพราะอะไรตอนนี้กำลังเป็นอะไรอยู่โชคร้ายก็คือโรคนี้อย่างที่รู้กันมันเป็นแล้วมันรักษาไม่หายอะครับ
ครับ
แต่ก็ถือว่าโชคดีกว่าคนอื่นที่เขาเป็นแล้วเขาไม่รู้ตัว
ครับของพี่ณัฐพัฒน์เนี่ยมาทราบว่าตัวเองเป็นเส้นเลือดตีบเนี่ยตอนอายุเท่าไหร่ครับผม
ตอนประมาณอายุ36 37แล้วครับ
อืมเรียกได้ว่ายังหนุ่มยังแน่นนะครับ ใช่ครับ
ครับ
อย่างอาการแรกเริ่มบอกว่าเกิดมาจากการที่ตาพร่ามัวใช่ไหมครับ
ครับมันโฟกัสไม่ได้ครับเหมือนเราจะ ตัดเล็บอะไรสักอย่างเราเล็งไม่ถูกอะครับว่า มันควรจะโฟกัสตรงไหนอะ
อ๋อเป็นอย่างนั้นเลยใช่ไหมครับพี่
นึกออกครับ ครับคือบริเวณเลือดที่ไปเลี้ยงลานสายตามันตีบไปอะครับ
อ๋ออ๋อเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะ มันเหมือนคล้ายๆกับการ shift โฟกัสกล้องไหมครับที่อยู่ดีๆภาพก็เบลอหรืออันนี้มันโฟกัสไม่ได้ อยากให้พี่
มันโฟกัสไม่ได้
อ๋อ
เหมือนเรากำลังจะตัดเล็บเท้าขอโทษนะครับแต่เราไม่เห็นนะครับเราเล็งไม่ได้อะครับ
ครับ อ๋อซึ่ง อาการเหล่านี้เนี่ยมันเป็นอยู่นานไหมครับ
เป็นพอรู้ตัวว่าเป็นปุ๊บผมก็ อยู่ในภาวะเครียดนะครับก็หาหมอหาอะไร ฝังเข็มก็ไปหมอแผนปัจจุบันก็ไป หมอ
ครับ
จีนก็ไปแล้วก็มันก็ไม่ได้ดีขึ้นนะครับ
อืม หลัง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  หลังจากนั้นพี่ไปเจออะไรครับผมยังไงต่อครับ
ก็เข้าไปดูใน YouTube อะครับเห็นคุณหมอที่ทำการที่รักษาผมนะครับเขาแชร์ไว้ในวิดีโอใน YouTube อะครับว่ามีสูตรสมุนไพรแก้เส้นเลือดตีบ
อ๋อครับ
ผมก็ลองเข้าไปดูแล้วก็กลับมาบ้านก็มาหา วัตถุดิบ ต้ม ทานเอง
อืมอ๋องั้นแสดงว่าของพี่ณัฐพัฒน์นี่ก็คือว่าได้ลองทานสูตรสมุนไพรขิงพุทราจีนเห็ดหูหนูดำในการดูแล
คู่นะครับ ฮัลโหล
ร่างกายและหลอดเลือด ของทานอยู่นานเท่าไหร่ครับผม
ครับ
ครับพี่ณัฐพัฒน์ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมครับพี่ สัญญาณน่าจะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ แต่เหมือนพี่ณัฐพัฒน์ยังอยู่ในสายนะแต่ภาพไม่ขึ้น สวัสดีครับได้ยินไหมครับพี่ณัฐพัฒน์ เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ กำลังเข้าได้เข้าเข็มเลยนะตะกี้ ของพี่ณัฐพัฒน์นี่อย่างที่ ได้พูดคุยกันก่อนหน้านี้ก็คือว่าแก อยู่ดีๆตาพร่ามัวอายุ35ครับแล้วก็ มาตรวจพบว่าเส้นเลือดตีบที่คอ ตีบสนิทเลยถ้าเกิดพบคุณหมอช้ากว่านี้เนี่ยก็คือว่าอาจจะเป็นอัมพาตได้นะครับแล้วก็แกได้ทดลอง ทานตัวสมุนไพรขิงพุทราจีนเห็ดหูหนูดำเนี่ยก่อนที่จะพัฒนามาเป็นตัว V4 เนี่ยครับผมนานกว่า3ปีนะครับแล้วหลังจากนั้นแกก็เลย หลังจากที่ผลิตภัณฑ์ผ่านงานวิจัยออกมาสำเร็จแล้วแกก็จึงเชื่อมั่นแล้วก็เลือกที่จะทานต่อแล้วก็มาบอกต่อคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับทีมงานขออนุญาตโทรหาคุณ ณัฐพัฒน์ได้ไหมครับ ตะกี้กลับมาตะกี้เราค้างกันที่ ตัวผลิตภัณฑ์เรามี2รูปแบบใช่ไหมครับ เดี๋ยวนะครับ แบบแรกนี่ก็คือ V4 Capsule เรียกได้ว่าเหมาะกับเขาเรียกอะไรเหมาะสำหรับทานป้องกันดูแลป้องกันนะครับก็อาจจะเหมาะกับวัยรุ่นวัยทำงานหรือผู้ที่มีความเครียดนะครับหรือวัย30 25ถึง30ที่ ยังไม่ เสี่ยงต่ออาการมากนะครับแค่ทานดูแลป้องกันไว้เฉยๆที่สำคัญก็คือ ความผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็จะได้ความสดชื่นกระปรี้กระเปร่าและที่สำคัญคือของเราเป็นสมุนไพร เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ตัวที่2นี้จะเป็นในรูปแบบของ V-Flow Herbal Drink ก็คือเป็นตัวผลิตภัณฑ์ชงดื่มนะครับอันนี้ตัวนี้นี่จะเหมาะกับกลุ่ม ผู้ที่มีความเสี่ยงเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าตัวนี้จะมีความเข้มข้นนิดนึงอย่างที่ผมเอามาโชว์วันนี้ เขาก็จะแนะนำเป็น1ซองต่อวันนะครับ หลายๆคนอาจจะ ที่ลูกค้าที่ได้ซื้อไปอาจจะรู้สึกว่ามันซองเล็กแต่จริงๆแล้วเป็นปริมาณที่ผู้เชี่ยวชาญและทีมวิจัยเราเนี่ย เขาเรียกได้ว่า คัดสรรมาแล้วว่า1วันควรทานปริมาณเท่านี้เดี๋ยวขออนุญาตตัดกลับมาที่ คุณ ณัฐพัฒน์นะครับ ได้ยินไหมครับพี่
ได้ยินแล้วครับ
สงสัยเราไกลกัน สัญญาณเลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แล้วพี่ได้ยินผมยัง
มาต่อ ได้ ได้ยินครับผมได้ยินครับผม
ครับ
ครับตะกี้มาถึง พี่ณัฐพัฒน์ได้ ทานตัว สมุนไพรเนี่ย ตุ๋นทานอยู่แล้วใช่ไหมครับผมก่อนหน้านี้
คือตั้งแต่ ตรวจเจอว่าเป็นก็ตุ๋นทานมาตลอดครับเป็นระยะเวลาประมาณสัก3 เดือนได้ครับ
อ๋อ แล้วเป็นยังไงครับผม
ครับ
หลัง
พอดี พอดีตอนนั้นคุณหมอนัดไปทำซีทีสแกนอีกทีเพื่ออยากจะได้เห็นว่ามันความชัดเจนของ เส้นเลือด ตอนแรกนี่ที่ตรวจเจอนี่เป็นการ
ครับ
MRI อะครับ
ครับ
มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ก็พอจะเห็นว่ามันติดตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ
ครับผมอ๋อพี่ก็หลังจากที่ตุ๋นทานก็ได้ลองเข้าไปทำ MRI สแกนดูอีกทีหนึ่งครับ
CT พอตุ๋นทานได้สัก3 เดือนก็ไปทำซีทีสแกนอีกทีหนึ่ง
ครับผลปรากฏเป็นยังไงครับผม
มันดีขึ้นครับไอ้เส้นเลือดที่บริเวณที่ไม่มีเลือดไหลผ่านมันก็มีผ่าน
อ๋อนี่ผมมีภาพฟิล์มเอ็กซเรย์ จะเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมครับว่ากิ่งหนึ่งมันหายไป
ครับ
ก่อนที่จะสแกน
ครับ
หลังจากอย่างตัวนี้พี่ตุ๋นทานเป็นเวลา3เดือนใช่ไหมครับผม
ครับผม
ก็พบ มาสแกนดูอีกทีหนึ่งก็จะพบว่าเส้นเลือดนี่คือ เพิ่มมาอีกกิ่งหนึ่งเลย เรียกได้ว่าจากที่หายไปจากที่มืดมนกลับมาสดใสขึ้นอีกครั้งอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
แล้วคราวนี้เนี่ยอาการตาพร่ามัวมันเริ่มโฟกัสขึ้นได้ดีขึ้นไหมครับผม
ผมคุยกับคุณหมอคุณหมอว่ามันเป็นบริเวณที่เสียหายไปแล้วมันจะให้กลับคืนมา100%มันค่อนข้างยาก
อ๋อก็เรียกได้ว่า
มันก็ คือมันจะทำ
ดูแล
ครับ
ดูแลให้คงอยู่แล้วก็รักษาไว้อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับไม่ให้มันแย่ไปกว่านี้
ครับไม่ให้มันแย่ไปกว่านี้
ครับ
อย่างช่วงนี้พี่ณัฐพัฒน์ก็ทานเป็นตัวไหนของเราไหมครับผลิตภัณฑ์ V4
อ๋อก็คุณหมอให้เอาแบบชงมาทานนะครับ
อืม
ก็ทานแบบชงตื่นเช้ามาอย่างแรกที่ทำก็คือชงทานเลย
ก็ยังทาน อืมเพราะว่าความรู้สึกที่ได้หลังจากทานเป็นยังไงสดชื่นกระปรี้กระเปร่าขึ้นไหมครับ
มันก็แตกต่างจากสมุนไพรตัวอื่นที่เคยซื้อมาทานนะครับเพราะว่าอย่างแรกเลยคือด้านจิตใจนะครับเพราะว่าเรามีความเชื่อมั่นในสูตรนี้ แต่เราทำเองมันก็ยังอาจจะไม่ได้ผล100%เหมือนที่คุณหมอเขาทำให้สูตรไว้อะนะครับ แต่พอดีมีบริษัทนี้มาทำ คงจะตามสูตรที่คุณหมอเขากำหนดไว้มันน่าจะได้เห็นผล100%กว่า
อืม ก็เรียกได้ว่าแบบเชื่อมั่นกับสูตรสมุนไพรตุ๋นทานอยู่แล้วที่เคยเป็นข่าวเมื่อ3ปีที่แล้วใช่ไหมครับพอ JW Herbal มานำ3สมุนไพรขิงพุทราจีนเห็ดเห็ดหูหนูดำมาเข้าสู่กระบวนการงานวิจัยก็เลยเชื่อมั่นแล้วก็เลือกทานต่อทุกวันนี้เป็นยังไงครับพี่ใช้ชีวิตปกติไหมครับ
ครับผม ครับผม ทุกวันนี้ผมใช้ชีวิตปกติครับ คือปกติเหมือนคนทุกอย่างเหมือนคนปกติทุกอย่างแต่
อ๋อ
ที่ทำไม่ได้ก็คือขับรถครับ
อ๋อเพราะอาจจะแบบมีเรื่องของแบบการ กระบวนการตัดสินใจอะไรอย่างนี้มันอาจจะช้าลงอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับสมองมัน process มันช้าลงอะครับ
อืม อย่างนี้อยากให้พี่แนะนำนิดนึงตอนนี้ทำพี่ณัฐพัฒน์ทำอะไรอยู่บ้างครับ อาชีพ
อ๋อ
ที่เชียงใหม่
เออที่บ้านผมเป็นร้านขายเสื้อผ้าพื้นเมืองนะครับเมื่อก่อนขายส่งออก อะไรพวกเนี้ยแต่ช่วงนี้เศรษฐกิจมันค่อนข้างแย่เลยนะครับ
อ๋อ ยังไงอยากให้พี่ณัฐ
ก็เป็น ครับ
ครับนี่สำหรับใครที่สนใจนะครับร้านเสื้อพื้นเมือง ของคุณพี่ณัฐพัฒน์จันสม
ร้านจันสมชั้นสาม
ชั้น3กาดวโรรสเชียงใหม่ใช่ไหมครับ
ชั้นสามตลาดวโรรส ครับ
อ่า
มีเสื้อผ้าพื้นเมืองเชียงใหม่ทุกรูปแบบ สามารถติดต่อได้เลยนะครับ
ครับใครสนใจกระเป๋าก็มีใช่ไหมครับกระเป๋าแบบเด็กดอย
ครับมี ครับมีหมดทุกอย่างที่เป็นของพื้นเมืองเชียงใหม่อะครับ
หรือจะแอบฝาก CF แคปหมูมาได้ไหมครับพี่ <laughs>
แคบหมูนี่ต้อง ร้านดำรงโดยตรงเลยดีกว่าครับเขามีขายอยู่
อ๋อโอเค โอเค
ครับ
อย่างนี้สุดท้ายนี้อยากให้พี่ ฝากถึง คุณผู้ชมที่ดูอยู่หน่อยครับว่าหลายๆคนอาจจะไม่คิดว่า แค่จากอาการที่ตาพร่ามัวเนี่ยจากการใช้ชีวิตหรือว่าการ ที่เราใช้ชีวิตมาตลอดเวลาเนี่ยมันจะส่งผลถึงระบบเกี่ยวกับระบบหลอดเลือดได้เนี่ยอยากให้พี่ฝากนิดนึงเพื่อที่จะให้ทุกคนเตรียมรับมือแล้วก็ป้องกันไว้เงี้ยครับผมในเรื่องของการดูแลตัวเอง
ครับเดี๋ยวนี้โรคนี้มันเป็นได้กับทุกเพศทุกวัยนะครับถ้ามันมีอะไรผิดปกติแก่ร่างกายเรา ตัวเราเองที่จะรู้ดีที่สุด การที่เราจะไปซื้อสมุนไพรอย่างอื่นที่ เห็นตามโฆษณาครับมันไม่ได้ผลจริงมันเป็นการตอกย้ำให้แก่ผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้อยู่แล้วซึ่งค่ารักษาค่อนข้างสูง
ครับ ครับ
นะครับ และพอดีมีสมุนไพรตัวนี้ซึ่งเขามีงานวิจัยจากคุณหมอที่รักษาโดยตรง มันน่าจะดีกว่าตอบโจทย์กว่าครับ
ได้โอ้โฮยังไง
แล้วก็ สำเร็จรูปอย่างนี้มันดีกว่าที่เราจะต้องมาต้มทานเองซึ่งมันอาจจะได้เห็นผลไม่100%แต่นี่เป็นงานวิจัยของคุณหมอน่าจะดีกว่าครับ
ครับยังไงต้อง
อย่าไปลองผิดลองถูกกับยี่ห้ออื่นเลยครับ
ครับยังไงต้องขอบคุณพี่ณัฐพัฒน์มากที่ให้เกียรติกับทาง V4 Talk ในวันนี้มาแชร์ประสบการณ์ก็อย่าลืมนะครับใครที่ต้องผมว่าเราต้องสังเกตอาการตัวเองใช่ไหมครับพี่ถ้าเกิดเราเริ่ม30ต้นๆแล้วหรือว่า30ปลายๆว่าร่างกายเราเปลี่ยนแปลงเป็นยังไง
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญ
ยิ่งพฤติกรรมที่แบบมีความเสี่ยงเช่นสูบบุหรี่หรือว่าอะไรเงี้ยครับยิ่งต้องระวังเป็นพิเศษเลยครับ
ครับ สุดท้ายนี้ยังไงต้องขอบคุณพี่ณัฐพัฒน์มากเลยนะครับที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ให้เรากันในวันนี้นะครับ
ครับผม ยินดีครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่
ครับสวัสดีครับ
เอาละครับก็อย่าลืมนะครับใครสนใจ เสื้อพื้นเมืองก็ ลอง search ดูได้นะครับร้านจันสมชั้น3กาดวโรรสเชียงใหม่ แต่ว่าพี่เขาไม่รับ CF แคปหมูนะครับ เอาล่ะ วันนี้เรียกได้ว่า ได้ความรู้กันหอมปากหอมคอนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่จะให้ทุกคนได้ เขาเรียกได้ว่าป้องกันแล้วก็เตรียมตัวเตรียมรับมือสังเกตอาการเพื่อที่จะได้ให้เราเนี่ยห่างไกลจากโรคหลอดเลือดนะครับ สุดท้ายนี้เดี๋ยวยังไงก่อนจากกันเรา ขอปิดท้ายด้วย VTR ตัวนี้นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันกับ V4 Talk ใน EP ที่ 4 เราจะมีเรื่องอะไรหรือว่าสาระสุขภาพอะไรมาฝากคุณผู้ชมยังไงต้องติดตามกันนะครับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนก่อนจากกันฝากอีกนิดนึงครับสำหรับใครที่เป็นลูกค้า V4 อยู่นะครับวันที่9เดือน9เราจะมีโปรสุดพิเศษยังไงต้องติดตามทางหน้าแฟนเพจ ห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะว่า ลดกระหน่ำในรอบปีนะครับกับโปร9เดือน9ย้ำกันอีกทีนะครับ9เดือน9นะครับหรือสนใจก็แอดไลน์มาก่อนได้นะครับวันนี้ยังไงเราก็ต้องจากกันไปก่อน เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ หลอดเลือดดีชีวิตยืนยาวนะครับ อ้าว